สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะหยิบในซีรีส์ของมินิเกมของค่าย Yellow มาหยิบมารีวิวกันนะ ตัวนี้ชื่อว่า Rent a Hero ค่ะ จริงๆตัวที่เราเคยแบบ หยิบมารีวิวกันแล้ว อย่างเช่น Welcome to the Dungeon หรือว่าแบบ Tempura พวกนี้ก็จะเป็นแบบการ์ดเกม พกง่ายๆ แล้วก็เล่นไม่ยากกติกาแบบเบาๆนะสำหรับตัวนี้ Rent a Hero ค่ะธีมเกมจะเป็นเหมือนกับแบบมันจะมีฮีโร่ทั้งหมด 7 ตัวนะเราจะแข่งกันจ้างฮีโร่ตามชื่อเกมเลย ใครจ้างฮีโร่ได้ครบ 6 ตัวก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไป ตัวนี้เกมจะแนวแบบดอบบลัฟฮาฮาแบบมีวัดใจวัดใจหน่อยสำหรับใครที่แบบชอบแบบ Kakerlaken Poker ตัวนี้น่าจะได้ลองกันตัวเกมค่ะเล่นได้ 3-6 คนแนะนำตั้งแต่อายุ 10 ปีขึ้นไปเกมน่าจะใช้เวลาเล่นประมาณ 20-30 นาทีเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ อุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะก็จะมีการ์ดพวกเหล่าฮีโร่ของเรานะ ซึ่งฮีโร่ของเราในเกมนี้จะมีทั้งหมดแค่ 7 ตัวเท่านั้นเองก็จะมีเรียงเบอร์ไว้ตั้งแต่1ถึง7ทีนี้การ์ดแต่ละใบอะค่ะมันก็จะมีบอกอย่างเช่นแบบมุมซ้ายบนก็จะมีตัวเลขบอกว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นเบอร์ที่เท่าไหร่ตัวนี้เป็นชื่อการ์ดตัวนี้จะเป็นตัวเจ้า wizard อันนี้เป็นความสามารถของ wizard ก็คือสามารถจั่วการ์ดได้ 2 ใบ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นบอกว่าเป็น requirement ว่าแบบเวลาที่เราจะส่งฮีโร่ให้เพื่อนเนี่ยจะต้องส่งการ์ดตัวเลขเบอร์อะไรได้บ้างอันนี้เป็นสำหรับการ์ดในความหมายของการ์ดแต่ละใบ เริ่มต้นค่ะผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้ตัวฮีโร่เนี่ยคนละ2ตัวซึ่งสุ่มขึ้นมาตอนแรกเนี่ยห้ามได้เลขที่ซ้ำนะแล้วก็การ์ดในมือเริ่มต้นจะมีคนละ5ใบค่ะหลักการในเกมนี้ก็คือเราต้องจ้างฮีโร่ใครที่จ้างฮีโร่ครบ6ตัวก่อนนะจากฮีโร่ทั้ง7ตัวเนี่ยใครมีฮีโร่ครบทั้ง6ตัวก่อนแต่ฮีโร่ที่มีเนี่ยต้องไม่ซ้ำเลขกันด้วยนะใครครบ6ตัวก่อนก็จะชนะไป ทีนี้วิธีการเล่นค่ะสมมติอันนี้หญิง set up สำหรับเล่น3คนสมมติหญิงเล่นก่อนพอเริ่มเล่นปุ๊บเนี่ยก็เปิดการ์ดตรงกลางขึ้น1ใบแล้วเราก็ดูเงื่อนไขตรงขวาล่างมันบอกว่า เงื่อนไขขวาล่างตรงนี้ก็คือบอกว่าส่งฮีโร่เบอร์3เบอร์4หรือเบอร์5เท่านั้นทีนี้หญิงก็ดูการ์ดในมือแล้วหญิงก็ดูเพื่อนด้วยอุ้ยเพื่อนเขามีฮีโร่เบอร์อะไรกันอุ้ยเขาอยากได้เบอร์อะไรคนนี้ไม่อยากได้เบอร์2เบอร์4คนนี้ไม่อยากได้เบอร์6เบอร์1เพราะว่าถ้าเกิดเขามีฮีโร่เบอร์ซ้ำกันนะคะฮีโร่ของเขาเนี่ยมันจะตีกันเองแล้วก็ตายคู่เพราะฉะนั้นสมมติหญิงส่งได้3 4 5ใช่ไหมหญิงส่งเบอร์นี้ เนี่ยสมมติหญิงก็ส่งเบอร์นี้ให้เพื่อนคว่ำแล้วก็ไม่บอกแล้วหญิงก็ถามเขาว่าจะเอาไหมทุกครั้งที่เวลาเพื่อนส่งฮีโร่มาให้เราค่ะเราเลือกทำได้3อย่างอย่างแรกคือจ้างฮีโร่ตัวนี้ไว้เองอย่างที่2ก็คือผ่านก็คือส่งฮีโร่ตัวนี้ไปให้เพื่อน หรืออย่างที่3คือสามารถส่งการ์ดเราเป็น clue เพื่อมาถามได้ว่าไอ้การ์ดใบนี้มันน่าจะเป็นเบอร์อะไรทำได้1ใน3อย่างสมมติอย่างแรกสมมติขอผ่านก่อนแล้วกันสมมติแบบ3 4 5ใช่ไหมโอ้โหกะว่าเดี๋ยวแบบไอ้เพื่อนมันต้องส่งแบบเบอร์4มาแกล้งเราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เอาสมมติขอผ่านนะสมมติถ้าผ่านปุ๊บก็ส่งมาให้คนนี้ต่อก็ถามอีกคนนี้เอาไหม3 4 5อุ้ย3 4 5เขาอยากได้เพราะเขายังไม่มีเลยทั้งหมดเขาขอเขาจ้างละกันตึ้ง อย่างเงี้ยก็มีฮีโร่ละ3ตัวเนี่ยอย่างเงี้ยคือก็จบรอบของคนแรกก็จั่วให้ครบ5ใบเหมือนเดิมต่อไปคนที่2เล่นค่ะคนที่2เล่นก็เปิดตรงนี้ต่อเงื่อนไขคือต้องส่งการที่เป็น even คือการที่เป็นเลขคู่โอ้ยการที่เป็นเลขคู่สมมติ ส่งเลขคู่ส่งเบอร์ไหนดีส่งเบอร์นี้ก็แล้วกัน ส่งเบอร์นี้ละกันส่งไปเมื่อกี้หญิงบอกแล้วพอเพื่อนส่งมาอย่างแรกคือผ่านก็ได้หรืออย่างที่2คือจ้างฮีโร่ไว้เองที่เมื่อกี้ได้ดูหรืออย่างที่3คือสามารถขอ อยากรู้ว่าการ์ดใบนั้นคืออะไรสมมติเราส่งใบนี้ได้ค่ะเราส่งใบนี้กลับไปถามเพื่อนนี่เพราะฉันมีส่งกลับไปถามมันว่าเอาเนี่ยให้คนนี้ดูบอกว่าเอ้ย ใช้การ์ดใบนี้เปล่าเปิดให้เขาดูคนเดียว แล้วเพื่อนคนนี้ก็ต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่สมมติคนนี้บอกใช่ ทีนี้บอกงั้นฉันไม่เอาฉันส่งให้คนนี้สมมติคนนี้เอาไหมนะถ้าคนนี้ก็ไม่เอาถ้าทุกคนนี้ก็ไม่เอาคนนี้ไม่เอาสุดท้ายวนกลับมาถึงตัวเองอะค่ะเราบังคับต้องจ้างก็จะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยคนนี้ก็จ้างฮีโร่ไปซึ่งก็ยิ้มเลยเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่อยากได้พอดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าฮีโร่ที่เขามีอยู่ข้างหน้าสมมุตินะสมมติอันเนี้ยมันเป็นฮีโร่ที่เขามีสมมตินะคะเป็นฮีโร่ที่เขามีเหมือนกันสมมติพอโดนบังคับต้องจ้างถ้าฮีโร่เหมือนกันเองอย่างเงี้ยฮีโร่มันจะตีกันเองก็ตายคู่ อย่างเงี้ยฮีโร่เราก็จะแบบก็จะน้อยลง เกมก็จะดำเนินอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนกระทั่งใครมีฮีโร่ครบ6ตัวเกมจะจบทันทีแล้วก็คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของฮีโร่กันค่ะว่ามันใช้ตอนไหนและแต่ละตัวมีความสามารถยังไงบ้าง สำหรับความสามารถฮีโร่หญิงขออธิบายไล่จากแบบเบอร์เยอะก่อนละกันนะ เมื่อกี้อันนี้พูดไปแล้วเนาะเบอร์7ก็คือแบบอันนี้จั่วการ์ด2ใบแล้วก็แค่แบบจั่วการ์ดตรงนี้ในมือ2ใบมันทำให้แบบสมมติเวลาเราเล่นการ์ดอะแล้วเราแบบหา clue บ่อยๆอย่างเงี้ยมันการ์ดในมือเราจะน้อยลงใช่ไหมการ์ดวิสานี่ก็จะเพิ่มทำให้เพิ่มการ์ดในมือของเรา เบอร์6ค่ะเบอร์6ตัวนี้ Black Knight มันบอกว่าความสามารถมันคือ ignore require strength ก็คือบอกว่าตอนที่เราเปิดการ์ดอะสมมติว่าถึงตาเราใช่ไหมเราต้องเปิดตรงนี้1ใบแล้วเราก็ต้องดูความสามารถข้างล่างอย่างตัวนี้มันบอกว่าตามจำนวนผู้เล่นหรือ lower ก็คือสมมติว่าหญิงเล่น3คนจำนวนผู้เล่นหรือ lower ก็คือส่งการ์ดได้เบอร์1 2 หรือ 3 ซึ่งสมมติว่าหญิงใช้ความสามารถของ Black Knight สมมติหญิงเปิดมาปุ๊บหญิงต้องเปิดการ์ดตัวที่แบบเป็นเลข 1 2 3ไหมสมมติถ้าหญิงใช้ความสามารถค่ะความสามารถของฮีโร่ใช้ได้ครั้งเดียวในเกมนะสมมติถ้าหญิงจะใช้หญิงก็แค่ tap เพื่อจะบอกว่าเอ้ยใช้ความสามารถตัวนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนที่เราส่งการ์ดตัวฮีโร่ให้กับเพื่อนอะเราส่งเบอร์อะไรก็ได้โดยไม่ต้องสนใจความสามารถตรงนี้ อันนี้คือ ที่เป็นเบอร์6นะทีนี้ถ้าเป็นเบอร์5ค่ะเบอร์5มันบอกว่าความสามารถมันคือ look at the vagabond hero vagabond hero ก็คือเจ้าฮีโร่ที่เราส่งให้เพื่อนนี่แหละ สมมติว่าในมือเราอะเราส่งสมมติในมือเรามีการ์ดใช่ไหม5ใบเงี้ยตอนแรก แล้วเราส่งตัวไหนแล้วเราส่งให้เพื่อนถ้าเกิดเขาเพื่อนมีการ์ดเบอร์5แล้วเขา tap ใช้ความสามารถเขาบอกว่าคือเขาสามารถหยิบใบนี้ของเราไปดูได้เลย แล้วเขาตัดสินใจได้ว่าเขาจะจ้างฮีโร่ตัวนี้ไหมหรือเขาเลือกที่จะผ่าน เนี่ยเบอร์4ค่ะ Dog Trainer ตรงนี้ก็คือบอกว่าไม่ให้เพื่อนเนี่ย recruit ได้อะอย่างเช่นสมมุติว่าแบบตอนที่แบบว่าเราส่งการ์ดไปให้เพื่อนจริงๆสมมติเราไม่ได้อยากจะส่งสมมติเราส่งเบอร์3เนี่ยซึ่งจริงๆเราไม่อยากส่งเลยเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยอาจจะอยากได้ สมมติว่าเพื่อนบอกเฮ้ยเขาเลือกที่จะจ้างสมมติเขาบอกเอ้ยเขาขอจ้างปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ความสามารถตัวนี้ได้คือแบบไม่ให้จ้างอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เขาจะจ้างได้ใช่ไหมมันบังคับค่ะทำให้เขาอะในเมื่อ recruit ไม่ได้เขาเลยบังคับต้องผ่านก็คือส่งการ์ดใบเนี้ยให้คนถัดไปแทนเนี่ยอันนี้คือความสามารถเบอร์4เบอร์3 Wish ตัวนี้คือสามารถ refresh ฮีโร่ของเราขึ้นมาได้เพราะปกติฮีโร่ของเราเนี่ยใช้ได้แค่ตาละครั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ความสามารถ wish สมมติมีอย่างเงี้ยสมมติตัวนี้เมื่อกี้ใช้ไปแล้ว สมมติเราบอกเขาใช้ความสามารถ wish ขอฟื้นตัวนี้ขึ้นมานี่ก็จะใช้ได้อีกรอบนึง เบอร์2ค่ะเบอร์2ก็คือ discard โปเกมอนฮีโร่ไปเลยก็คือสมมติว่าแบบเมื่อกี้ที่แบบเพื่อนส่งการ์ดมาใช่ไหมคือแทนที่แบบอย่าง Dog Trainer คือเราไม่ให้เพื่อน recruit แต่ว่าการ์ดมันเอ็มฮีโร่ตัวนั้นยังอยู่แต่ถ้าแบบเจ้าตัวเนี้ยมันคือแบบเอาตัวเนี้ยคือทิ้งไปเลยคือไม่สามารถมีใครที่จะแบบ recruit ได้อีกเนี่ยตัวสุดท้ายค่ะเจ้า Angry Chicken Angry Chicken บอกว่าคือตัวนี้คือไม่สนใจความสามารถเลยคือสมมติว่ามีเพื่อนอะอยากจะใช้ความสามารถอย่างเช่นสมมติเพื่อนอยากจะใช้ตัววิสาอยากจั่วการ์ด2ใบเราบอกเรานี่เราเป็นไก่อันธพาลหรอกไม่ให้จั่วคือห้ามใช้ความสามารถแต่ว่าความสามารถของเพื่อนก็คือ tap แล้วก็คือ tap เลยก็คืออดใช้ความสามารถนั้นแล้วเนี่ยความสามารถก็มีแค่นี้เอง อ่ะมาเลยพี่เริ่มก่อนพี่เปิดตึ้ง
อึ๊บ
งานนี้ต้องส่งออสเล็กขี้
อ๋อเลขคี่
อ้าวเล็กขี้ตึมเลยนี่
โอ้โห อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ผ่านมาแล้ว
เอ้ย
เล็กขี้ตึมเลยอ่ะ
แม่ ไอ้เลขหนึ่งก็ยังมีเอ
เอ อเอาปะล่ะ
เลขหนึ่งหนึ่งก็ยังมี
เออ
เอาปะล่ะ
เออ
1357
เอาอันนี้ผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครึ่งครึ่ง
โอเค ผมเก็บอยู่แล้วครับสบายสบ
ผ่านก่อนนะ
โอ้นี่เขาเอาหมดอยู่แล้วเขามี2กับ4
าย อ่า
ผ่านไปก่อนโอเค
อันนี้พี่จั่วให้ครบ
อ่ะต่อไปตามผม
ตาเมฆเปิด
เปิดครับ
ตึงอันนี้เขาบอกว่าตามจำนวนผู้เล่นหรือมากกว่าเพราะนั้นเราเล่น 3คนก็3
มากกว่า
4 5 6 7
โอ้โห
ได้หมดถ้าสดชื่น
มาลองดู
นี่โอ้ย 3 4เขาตึมอ่ะ
อืมเอาเบอร์นี้ไปสิครับ
ชึบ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 เอาเบอร์นี้หรือเปล่าคร
อัน
เอาส่ง
ับ
นี้คือพี่ส่งการ์ดเพื่อขอดูครูว่าใช่ใบนี้ไหม
ครู เอ้ยไม่ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่งั้นเราลองดูกันครับ
จ้างใช่ไหมจ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ
อึ๊บ
อเฮ้
เอ้
ย
เอ้ย
ยโอ้ย
เฮ้ยทำไม
สี่ตึ
อะไร
อยู่ดี
มมาแล้วอ่ะ
อ่ะ
ทำไมอยู่ดีเขานำ
ไม่คิดว่าเขาจะจ้าง
เฮ้ยความสามารถมีก็ใช้บ้างเฮ้ยเรียกความสามารถเราสองคนนี่ทำร้ายอะไรไม่ค่อยจะได้
นั่นน่ะสิ
หน่อมแนมมากอะไรจัว 2ใบอะไรเนี่ยโอ้
จั่วสองใบเพื่ออะไร เปิดเลยครับ
เปิดแล้วนะครับสามหรือน้อยกว่าครับ
เรียก 3หรือน้อยกว่า
อืม
เออ
<laughs> เอาไปครับ
พี่เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย 3รอบวงเลยอ่ะ
ได้
รู้เรื่องครับ
สามรอบวงเลยอ่ะ พี่ อันนี้ใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่คร
ไม่ใช่เหรัอเอ้ยงั้นพี่เอา
บ
เอาเช็คสามแน่นอนเลย
อ่ะ
เฮ้ย
ครับ
อย่างเงี้ยเวลาที่ครูอ่ะอย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่มี5ใช่ไหมพอพี่ขอแบบอยากสืบอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้โจทย์เพิ่มนะการในมือจะน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ อือฮึ อืมโอเค
ตาพี่ใช่ไหม
ต่อไปใช่ครับผม
เปิดตึ้งเนี่ยอันนี้ตามจำนวนผู้เล่นหรือน้อย
น้อยกว่า
น้อยกว่า
กว่า
ครับน้อยกว่า
ครับ
อ่า
โอ้โหสบายครับ
โอ้ยเยอะเยอะ อุ้ยอะไรอ่ะ1 2 3ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
1 2 3เอาไหมล่ะ
ผม อืม
เอาไหมล่ะ
ไอ้หนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้เปิดเลยครับนี
เอาหน่อยเว้ย อึ๊บโอ้
เอ้
่
ย
ย
เป๊ะครับผม
อื้อหือ
พี่หญิงจั่วหนึ่งใบ
แต่นี่ถ้าเกิดจะใช้ตัวนี้ต้องใช้ก่อนที่เขาจะหยิบถูกไหมครับ
อ่ะจั่วใช้ Dog Training มันบอกว่าเรา
ใช่ครับ
ต้อง recruiting อ่า
ไม่ให้เขา recruit สมมติถ้าเมื่อกี้พี่จะใช้อ่ะพี่ก็บอกว่าจะใช้ปุ๊บใช่ไหม
ปึ๊บ อ่า
แต่ว่าต้องก่อนที่เขาจะเปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขา
อืม
recruit ไม่ได้เขาบังคับคือเขาต้องผ่านการ์ดใบนั้นให้พี่
อ่า
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ตามผมเปิดมาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห้าหรือมากกว่า
ห้าหรือมากกว่า
อืม
ได้สบายสบายห้าหรือมากกว่า
ไหนเอามาดูหน่อยสิ
เอ้ยเอาไปสิครับเอาสิครับ
อึ๊บใช้ความสามารถครับขอดู
ความสามารถเบอร์ห้าเบอร์ห้าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะรอแป๊บนึงความสามารถเบอร์ห้ามันบอกว่าขอดูไอ้วากาบอลได้
อึ๊บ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 
อ่า
คือขอเปิดดู
นะอันนี้ครับผมไม่ให้ด
อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่
เอ้
ู
ให้
ย
ไม่ให้ด
นี่ไก่จิก
ู
ไม่เป็นไรผม
ไก่จิก
refresh ขอดูอีกทีหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยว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 คนดูไม่ทัน อันนี้คือใช้ความสามารถแม่มดคือ refresh ใช่ไหม refresh ก็คือไอ้เมื่อกี้ไอ้นี่กลับขึ้นมา
ถูกต้องครับ
แล้วพี่บอกขอใช้อีกรอบหนึ่ง
อื้อหือ
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อน พี่ไม่ให้ใช้
โอ้ my god เมื่อกี้เบอร์อะไรนะห้า
ส่งอะไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ห้าหรือมากกว่า
ห้าหรือมากกว่า
โอเค ไหนๆห้าก็ใช้ไปละเปลี่ยนซะหน่อย
ใช้เล่นๆครับ
เออตายคู่ไป
อ่ะอันนี้ใจคู่เพราะว่าเจอเบอร์ห้าทั้งคู่
ตายคู่ไป
โหด
อ่า
โอเคผมจั่วครับผมจั่ว
จั่วปุ๊บ
เฮ้ยกลับมาเท่าๆกันละเออค่อยสบายใจหน่อย
ครับ เออเสมอภาค
อึ๊บ อ้าว
เลขคู่
เลขคู่เลขคู่
เลขคู่ครับ
คู่เลขคู่
อ้าวส่งมาชิวๆเลยเนี่ยพี่เลขคู่น้อย
โอ้ยเอาไปครับคู่น้อย
อ๋อ
พูดอย่างนี้ไหมคะว่า
<laughs>
เอ้ย
เอ อ
คนเรา
จ้างเลยเหรอครับ
เอ้ยจ้างเลย
โอ้ยลิกหยุดหยุดเอาไม่ทัน
เอาไม่ทัน
เอาไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรอ่า
ไม่ทัน
จบอ่ะจั่วด้วยครับจั่วด้วย
จั่วด้วยอ่ะผมนี่ผมจั่วผมจั่วอ่า
อ่ะจั่วจั่วจั่วอ่ะพี่เปิดตาพี่เปิดตึ้งอ่ะออส
เปิด เลขคี่
เลขคีโอ้โห้
โอ ยแย่แล้วเรา
137 ตึม
ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย
ฮึบ
เอาไหมคะ
เอาไหมล่ะครับ
อาจจะเป็นห้าก็ได้
อืม เขาส่งครูครับผม
เออ
ถามก่อน
เอ้ยดูขอดูก่อนทีนะอะไรส่งอะไรไปวะ ไม่ใช่
เบอร์นี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช
เบอร์นี้ก็ไม่ใช่อ่ะส่งอีกหนึ่งอันครับ
่ เออส่งอีกใบหนึ่ง
ส่งอีกหนึ่งอัน
สงสัยต้องส่งบนมือ
ส่งหลายใบได้นะแต่ว่าถ้าเหลือการ์ดในมือใบสุดท้ายห้ามส่ง
ได้ โอเค
สงสัยจะต้องส่งบนมือ
ไม่ใช
เอ้ย
อ่่ามันก็เหลือแค่อันเดียวแล้วนะครับ <laughs>
ไอ้จากใบไหมครับ
ไม่แล้วครับ เขาผ่านไปแล้วกันนะครับ
เขาผ่านเขา
ผ่าน
ครับ
ผ่านพี่
เมื่อกี้อะไร
ผม
พีเอาไหมพี่พีเอาไหมเลขคี่เลขคี่นี่
นะครับผม
เลคคี่ครับเป็นเลคคี่ออส
พี่บอกต้องเป็นเลขคี่ออสออส
เอ้ย ไอ้ขี้
อันนี้เขาถามมาแล้วสองใบไม่เอา
เอ้ย เออ
อ่า ส่งต่อดีกว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่หญิงใกล้ผมวัดใจ
นี่
recruit เลยเออ
เฮ้ย เรา
ดีนะมันเอาไป
รอด
ดีนะมันไม่เอาไปนะฉันได้นะฉันโดนเลยอ่ะ
รอดตัว โอเคจั่วยังครับจั่วเลยครับ
เออ จั่วจั่วจั่วตาพี่ใช่ไหมเออพี่จั่วโอเค
ใช่ครับจั่ว โอเคอ่ะผมเปิด มา สามหรือน้อยกว่าสบายครับเอานี้ไปเลยครับ
3หรือน้อยกว่า 1 2 3
โอ้โห
ส่งแบบง่ายๆนิ่ม
ผมส่งต่อเลยครับ
1 2 3เหรอเดี๋ยวตาพี่ใช่ป่ะ เดี๋ยวความสามารถฉันเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง
ๆอืม เออยังไงพี่หญิงกระโดนครับผม
3หรือน้อยกว่าเดี๋ยว
ใช่ครับ
ขอถามก่อนขอถาม
ได้ครับผม
ใช่เบอร์นี้หรือไม่
ฮึบ
อันนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ทิ้ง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 
วันนี้ไม่ใช่ วันนี้ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่เหรอถ้าไม่ใช่เอาไปเลย เอาไปเลยค่ะ
โอเค
ส่งคืน
สงคืนผมก็ต้องเปิดนะบังคับเปิดมาบครับผมเว้
โอ้ ย
ย
เสียดายอ่ะ
เออผมจั่วครับโอเค
ไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้า
อ่ะอาจารย์พีครับ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้นี่ทายเรื่อยๆจริงๆก็คือเกมอ่ะมันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละจริงๆพอสมมติว่าใครก็ตามเนี่ยครบการ์ด7ใบก็เกมก็จบเลยทันที
โอเค
จบหกจบหกหรือเปล่า
หกครับ
จบที่6จบที่6ใครฮีโร่ครบ6ตัวชนะ
โอเค
นี่มันก็ค่อนข้างจะสูสีนะนี่แต่ความสามารถฉันยังไม่ค่อยได้ใช้เลยเดี๋ยวฉันตอนแรกจะแบบว่ากะจะแบบใช้ e-dog training
อืม
เมื่อกี้ใช้ไม่ทันใช้ไม่ทัน
แต่ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
หมด
สำหรับตัว Rent a Hero ตัวนี้ค่ะยิงว่ากติกามันเล่นง่ายนะเกมมันมีความแบบกินเกลียนต้องวัดใจวัดใจนิดนึงหญิงชอบที่แบบความสามารถของการ์ดแต่ละตัวอย่างเช่นแบบอย่างตัวเบอร์6เจ้าตัวแบบ ไม่ใช่เบอร์6ตัวที่เป็นเจ้าเบอร์4ที่เมื่อกี้พีจะเล่นเจ้าตัวแบบ Dog Trainer อะไรเงี้ยซึ่งแบบเราไม่ให้เพื่อนที่แบบจะ recruit ซึ่งสมมติอย่างตอนที่แบบสมมติเพราะว่าเรามีฮีโร่ครบ6ก็ชนะใช่ไหมอย่างตอนนี้หญิงมีเบอร์1เบอร์3เบอร์6เบอร์4เงี้ยสมมติหญิงเป็นคนส่งการ์ดเองเงี้ยสมมติหญิงเป็นคนส่งเบอร์5ไปแล้วแบบสมมติเมธเขาไม่เอาส่งให้พีพอถึงตาพีอย่างเงี้ยสมมติพีเขากำลังจะจ้างหญิงอาจจะสามารถใช้แบบ Dog Trainer แบบทึบแล้วหญิงก็บอกว่าไม่ให้เขา recruit เพราะนั้นอ่ะเขาก็บังคับที่จะต้องแบบส่งการ์ดแบบฮีโร่ใบนั้นมาให้เราอะไรเงี้ยแบบเราก็แบบสามารถแบบใช้ความสามารถฮีโร่ในการที่จะแบบพยายามจะ combo แล้วว่าแบบเอาฮีโร่ตัวนั้นมาเป็นของเราให้ได้อะไรเงี้ยก็แบบ คือต้องพยายามแบบลองดูความสามารถฮีโร่แล้วก็แบบ combo ดูว่าแบบจะแกล้งยังไงจะเอาแบบฮีโร่ตัวนั้นแบบเราจะมาจ้างได้ยังไงเนี่ยเกมเล่นง่ายค่ะแล้วก็เฮฮาดีสำหรับตัวนี้ค่ะ Rent a Hero ก็อย่าลืมมาลองเล่นกันได้นะคะที่ Lanlalen ค่ะแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ